สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวของลิซ่า Lalisa Manobal ศิลปินสาวชาวไทยที่โด่งดังไกลในระดับโลก จุดเริ่มต้นของเธอคือเด็กหญิงผู้มีความฝันจากจังหวัดบุรีรัมย์ที่หลงใหลในการเต้นมาตั้งแต่จำความได้ ลิซ่าฝึกฝนและเข้าประกวดในหลายเวที จนกระทั่งอายุ 14 ปี โอกาสครั้งสำคัญก็มาถึง เมื่อเธอเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ผ่านการคัดเลือกจากค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้อย่าง YG Entertainment จากผู้สมัครนับพันคน ลิซ่าเดินทางไปเกาหลีใต้เพียงลำพัง เพื่อเริ่มต้นชีวิตในฐานะศิลปินฝึกหัด เธอต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ทั้งการฝึกซ้อมอย่างหนักและกำแพงด้านภาษา แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความพยายามที่ไม่เคยย่อท้อ ในที่สุดความฝันของเธอก็เป็นจริง ลิซ่าได้เดบิวต์ในฐานะหนึ่งในสมาชิกของวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก ด้วยความสามารถด้านการเต้นที่โดดเด่นและมีเสน่ห์ทำให้เธอได้รับฉายาว่า Dancing Queen และกลายเป็นที่รักของแฟนคลับทั่วโลก แต่ลิซ่าไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เธอก้าวไปอีกขั้นด้วยการเป็นศิลปินเดี่ยว ปล่อยผลงานเพลง LALISA และ MONEY ที่ทุบสถิติในหลายชาร์ตเพลงทั่วโลก พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถอันรอบด้านและอิทธิพลของเธอในวงการเพลง และล่าสุดลิซ่าก็ได้เริ่มต้นบทบาทใหม่ ในฐานะ CEO ด้วยการก่อตั้งบริษัทของตัวเองในชื่อว่า LLOUD เพื่อดูแลผลงานเดี่ยวของเธอ และสร้างสรรค์ผลงานในแบบที่เป็นตัวเองมากยิ่งขึ้น จากเด็กหญิงนักเต้นในวันนั้น สู่การเป็นศิลปินระดับโลก และ CEO หญิงผู้ทรงอิทธิพล เรื่องราวของลิซ่าคือบทพิสูจน์ของความฝัน ความพยายาม และความกล้าที่จะก้าวเดินบนเส้นทางของตัวเอง และนี่คือ Lalisa Manobal ที่เราภูมิใจค่ะ